สวัสดีครับผมพบกับเอเดนนะครับในช่องสุขภาพดีมีตัง จากเดิมช่องเอเดนรักสติรู้นะครับ ทำไมถึงได้เปลี่ยนเพราะว่ามันสำคัญที่จะพยายามแบ่งปันหรือว่าแชร์ประสบการณ์อย่างที่ผมเคยเจอที่ได้รับรู้เรียนรู้มาเพื่อที่จะ ให้เข้าถึงความรักที่แท้ให้เข้าถึงปัญญาเข้ารักสติรู้อันนั้นที่ผมพยายามจะทำมาก่อนหน้านี้แต่ว่าก็ต้องได้หยุดไปแต่ทีนี้ว่าช่อง สุขภาพดีมีตังเนี่ยมันจะเป็นพื้นฐานก่อนที่เราจะสามารถมีความรักที่แท้รักที่บริสุทธิ์นะครับแล้วก็มีสติรู้ที่จะต้องฝึกฝนตัวเองคนเรามันต้องฝึกฝนตัวเอง ให้ อะไร ดีขึ้นกว่าเดิมมันเป็นปกติของคนเรานะครับผมคิดว่าเขาสร้างมา อาจจะเป็นพระผู้สร้างหรือว่า อะไรก็ไม่ทราบที่สร้างเพราะว่าทุกอย่างเกิดแต่เหตุ หลายศาสนาบอกพระเจ้าพระเจ้าของฉันพระเจ้าของคุณ มันก็ที่แท้มันน่าจะเป็นสัจธรรมอันเดียวกันนะครับ พระเจ้าของใครก็เขาศรัทธาอันนั้นแต่ทีนี้ผมเรียนรู้ หลายศาสนาที่จะเอาหยิบเอา เฉพาะไอ้ตัวที่เป็นแก่นหรือตัวที่เป็นปัญญานะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามคนเราก็ต้อง มีกินมีใช้ รักสติรู้เนี่ย มันก็ต้องใช้ควบคู่ไปกับอะไร สุขภาพดีมีตังมันถึงจะไปตรงนั้นได้นะครับ ทีนี้ สุขภาพดีเนี่ย มันต้องเริ่มมาจากจิตใจดังนั้นจิตใจคนเราต้องการความรักแล้วก็คนเราให้ความรักกันและกัน แต่ว่าทีนี้คนเราเนี่ยมันไม่ใช่แต่เพียงครอบครัวของเรา บางทีบางคน มีครอบครัวแล้วแล้วไปเจอคนใหม่ ทีนี้ก็มีจิตใจให้กับคนใหม่อะไรอย่างนั้น มัน มีปัญหามามากมายที่เป็นเรื่องที่จะทำให้คนทุกข์นะครับแต่ทีนี้ เราจะทำยังไงให้เราไม่ต้องทุกข์ ถ้าเขาเริ่ม เขามีครอบครัวไปแล้วเริ่มก่อนเราไปเจอทีหลัง ก็ไม่เป็นไรเราก็อยู่ของเราเขาก็อยู่ของเขาอย่างมีความสุข เพราะว่ามันเป็นความรักที่เพื่อให้หรือว่ารักที่บริสุทธิ์นะถึงจะเป็นรักสติรู้ถึงจะเป็นสิ่งที่จะพัฒนานะครับ จิตใจของคนให้มีความเป็น อาจจะเป็นผู้ใหญ่ขึ้นอาจจะเติบโตขึ้นอาจจะมีความสุขขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นอีกช่องที่ผมทำก็คือ มันไม่ใช่อีกช่องหนึ่งมันเป็น Facebook นะครับชีวิตดีมีสุขนะครับอันเดียวกันนะครับผม จากอันที่ผม ทำคราวที่แล้วก็เป็นคลิปว่าอันไหนธุรกิจเครือข่าย แตกต่างจากแชร์ลูกโซ่หรือว่ามันนี่เกมยังไงนะครับแตกต่างก็คือผมจะสรุปนะจากคลิปที่แล้ว ก็ถ้ามันไม่ใช่การที่สินค้าก็ไม่มีหรือมีสินค้าแต่ว่ามันเป็นการเอาอะไร เอาเงินเข้ามา ซื้อสินค้าจำนวนมากๆแล้วก็เดี๋ยวได้ปันผลมาปันผลมันเป็น เอาเงินคนเก่า เอาเงินคนใหม่ไปให้คนเก่านะครับคนเก่าๆเนี่ยก็ได้รับเงินก็บอกได้จริงๆได้จริงๆแต่ว่าคนใหม่เข้ามาก็ตายกัน นะครับเดี๋ยวนี้ ธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเป็นธุรกิจ ที่ คนใช้ทุนน้อยแล้วก็มันเปลี่ยนแปลงฐานะความเป็นอยู่ของคนแล้วมันโตช่วงที่เศรษฐกิจไม่ดีมันโตเพราะคน ค้นหาอะไรกันบางทีมันก็ไปเจอมันมีข่าวที่ เป็นเรื่องใช้สินค้าอะไรก็ตามผมมีสินค้า ที่ยอดนิยมนะอย่างลอตเตอรี่ออนไลน์เนี่ยนะแล้วมาทำเป็นเครือข่ายด้วย แล้วมันเป็นสิ่งที่ไม่ต้องไปพูดถึงสรรพคุณอะไรทั้งนั้นแต่ว่าอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่เป็นตัว ช่วยดูแลสุขภาพช่วยคนมะเร็งระยะที่4มะเร็งระยะสุดท้ายช่วยคน ให้ฟื้นฟูขึ้นมาฟื้นฟูร่างกายขึ้นมาแล้วก็อาการดีขึ้นทีนี้ถ้าไปรักษากับหมอ พร้อมกันไปด้วยมันไม่ใช่แต่มะเร็งนะมันเป็นทั้งเบาหวานความดันหรือโรคต่างๆที่เกี่ยวข้องกับ อวัยวะต่างๆการทำงานของร่างกายไม่ใช่โรคที่ติดเชื้อนะครับ มัน มีอาหารหลักอาหารที่คนขาดไปเนี่ยจำเป็นต้องกินแต่ว่าคนขาดก็เลยทำให้การทำงานของอวัยวะภายในเนี่ยบกพร่องนะครับมันเป็นส่วนหนึ่งในอาหารหลัก5หมู่แต่ว่าเราไม่ค่อยระวัง เราไม่ค่อย จะ ศึกษากันเรื่อง หมู่ไขมันซึ่งมันเป็นปัญหานะ โอเมก้า6โอเมก้า3ไขมันที่มันไปติดค้างหลอดเลือดทำไปเกาะหลอดเลือดทำให้ high blood pressure นะครับคือความดันสูงแล้วก็ อะไรอะเบาหวานหรืออะไรต่างๆหลายตัวนะครับอันนี้ผมอยากเชิญชวนนะครับ add ไลน์ผมจะมี ID ไลน์อยู่ข้างล่าง หรือว่าถ้าใคร รู้จักอยู่แล้วหรือว่าได้มีใครมาแนะนำคุณให้ดูวิดีโอนี้แล้วก็บอกว่า เป็นโอเมก้า 3 ที่เป็นไขมันดีที่ไปช่วยทำให้เกิดสมดุลระหว่างไขมันดีและไขมันเลวที่เข้าไปทำอันตรายต่อร่างกายนะครับ มันมีที่มาที่ไปผม อยากให้ลองมาศึกษาลึกๆแต่ว่าผม จะเป็นการชักชวนเท่านั้นเนาะในช่องของผมก็พยายามจะแชร์สิ่งดีๆกับชีวิตแต่ว่า ยังไม่อยากให้รายละเอียดเกี่ยวกับตัวดีเทลเพราะว่าโดยรวมแล้วสิ่ง ทุกๆชีวิตต้องการพัฒนาขึ้นในทุกๆด้านให้มันดีขึ้นนะเพราะฉะนั้นผมก็เลย ทำเพื่อเป็นการ เชิญชวนท่านเข้ามาศึกษาในไลน์กลุ่มหรือว่าในเว็บไซต์ ที่ผมจะให้ทีหลังนะครับถ้าใครสนใจนะครับในแนวที่ผมก็พยายามทำมาเมื่อปีก่อนๆแต่มันห่างๆออกมาเพราะว่า ผมได้เล่าแล้วเนาะ คลิปก่อนหน้าเป็นเกี่ยวกับเรื่องของโรคกรรมโรคเวรหรือโรคทางจิตวิญญาณหรือโรคที่มาจากคุณไสยด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีโรคเหล่านี้ด้วยที่ทางแพทย์เขาก็ค้นหาอะไรไม่พบแล้วก็เขาก็พยายามช่วยอยู่แต่ว่ามันยากที่จะช่วยได้ มันเป็นประสบการณ์ที่แปลกๆของคนจำนวนมากเหมือนกันนะครับที่ ต้องเจอกับอาการที่หมอเขาก็ไม่ทราบไม่รู้จะช่วยยังไงนะครับ มันก็จะมี มือปราบสัมภเวสีมี อะไรอีกอะ หลายๆคนพระ นะครับหรือว่าหมอดูหรือว่า คนต่างๆที่พยายามจะช่วยทุกอย่างเหล่านี้ มันคือการที่จะทำให้ชีวิตดีขึ้นทั้งนั้นนะครับในหลายแง่หลายมุมแล้วคนก็จะต้อง ในเมื่อหาอันนี้ไม่ได้ก็ต้องหาอันใหม่หาอันใหม่เพื่อที่จะ มีชีวิตอยู่ต่อไปอย่างอยู่ดีมีสุขนะครับเป็นปกติอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเนี่ย ผมนำเสนอเรื่องของโอเมก้า 3 นะ แต่จริงๆมันมีความรู้มากมายอยู่แล้วทำไมโอเมก้า 3 ที่นี่ ทำไมที่นี่ดีกว่าหรือเปล่าลองศึกษาค้นคว้าดูได้นะครับผมไม่ได้ว่า จะต้องมาตามมาเชื่อผมเพราะว่าผมก็ไม่ได้เชื่อใครง่ายๆต้องพิสูจน์เหมือนกันนะครับ ครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกันแชร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งนะครับเพื่อ จะได้รับ ข่าวสารว่าผมมีวิดีโอคลิปต่อไปนะครับอย่าลืมนะครับเป็นกำลังใจให้ผมด้วยกลับมาใหม่หลังจากที่เราต้องรักษาหลายหลายเรื่องนะครับผมจนกว่ามันจะสมบูรณ์ขึ้นมาดีขึ้นมาอย่างที่สุดนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับผม